โอเค วันนี้คุณนายมาช่วยสอยมะม่วงนะคะ โอเค โอ้สอยเก่งด้วยได้ลูกแก่ๆใส่ลูกแก่ๆ
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ นี่ถอยเป็นนะคะ
สอยเป็นนะคะ ได้ลูกแก่แล้วโอ้เบลเลอร์เลยตุดเหลืองเลย
ต้องสูตรเหลืองนะคะ นี่ต้องสูตรเหลืองนะคะ
โอเค
เอ อพร้อมทานเลย แม่สอนดี
<laughs>
แม่สอนดี ลอกก็กินแล้ว
ใช่
เนี่ยนะคะ ไอ้ลูกง่ายๆก็ไม่มีแล้วค่ะ
เหลือแต่ลูกยากๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกนี้ได้อยู่ ต้องดูผิวนวลๆนะคะ เหลืองๆนวลๆหน่อย ปึ๊บ
ต่อยต้องต่อยตอนนี้จะได้เห็น ผิวนวล ต่อยตอนแดดจัดๆไม่รู้ว่าไหนนวลไหนไม่นวล
โอ้ ไม้มีไซส์เดียวไง
อยากซื้อไม้อยากซื้อไม้ใหม่ ที่เราชักลอกได้อะ ที่แบบมันเบากว่านี้อ่ะ
ใช่ใช่ไหมมันยาว
ใช่ อันนี้มันยาวแล้วหนัก ต้องสมัยใหม่อะเบาเบา
เหรอมีอย่างนั้นด้วยเหรออาจารย์
แต่นี่ซื้อไอ้ที่มันผูกตัวมะม่วงไงถ้าซื้อแบบตะกร้อนี้มันน่าจะมีนะ
แล้วนะ ไอ้ตัวเหลืองๆก็ไม่ค่อยมีแล้วไง ทีนี้ใครจะมาไม่ได้แล้วนะไม่ค่อยมีแล้วนะ
หมดแล้วนะคะใจมาหมดแล้วนะคะ
เสียใจด้วยใครจะมาไม่มีแล้วนะคะ
อันนี้เหมือนเพชรเลย ไอ้ยางมันอะติดเหมือนเพชรเลย ติดเหมือนเพชรติดเลย นั่นแหละนานๆมาทีนั่นแหละเก็บกลับบ้านไปเลยเอาละ
โอ้ยน้ำหมีห่างกันกี่วันเนี่ยน้ำหมีมาเนี่ย
น้ำหมีมาวัน
วันเสาร์
เสาร์
แล้วใครก็มาดู เนี่ยลูกนี้ใหญ่ใหญ่แต่หนูเห็นลูกแก่อยู่ไหน
แก่ยัง
ยังอาจารย์คอยดูมันนะ
อืม
ลูกมันใหญ่มากเลยอยู่ตรงนี้นะ
อืม
เนี่ย เขาเอาง่ายๆไปหมดเลย
นายต่างบ้านบอกจะเจอพี่วันไหนอ่ะ
เออกล้วยเอาสามมาให้อาจารย์ไม่เลี้ยงหนูก็ลืม
อืม จะเจอพี่เมื่อไหร่วะ
ฮะ
กล้วยจะเจอพี่เมื่อไหร่
เออเชียวเนี่ยวันอังคารเขาไปนี่
ไปไหนกลับบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนวันอังคารไปเชียงรายแล้วไง เออดีอ่ะดี
มันกินลำไส้ดีขึ้นอ่ะ เพราะพี่เป็นคนท้องผูก
อาจารย์กินใช่ไหม อาจารย์กินใช่ไหม
กินพี่ท้องผูกไงชวนกินมาดีลำไส้ดี
อ๋อ ที่ว่าตอนนั้นน่ะนะ
เออ
กินแล้วมันดีขึ้น
พี่ไปอบท้องกับไอ้เจ้าหมอโยไง เดี๋ยวนี้พี่ก็สบายแล้วทุกเช้าเขาวอมาพี่ก็วิ่งเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
ที่เราท้องผูกเพราะเราตื่นสายรู้ป่ะ
เหลือมันเหลือ
เราตื่นตอนเช้ามันจะเข้าห้องน้ำได้เลย
ไม่เยอะละเหลือปลายละทุกทีมันโห มันแบบ
นั่นแหละเอาใส่ถุงไปเลย
มันห้อยเยอะมากเลย แบ่งไหมล่ะ
ไม่ต้องอ่ะ
5 ลูก 6 ลูก
ไม่ต้องอ่ะใส่ถุงไปเลยเมื่อกี้พี่หยิบถุงให้ไหนอ่ะ
ไม่นั่นอ่ะเดี๋ยวก่อน
นั่นแหละ นั่นแหละไป6 ลูกเดี๋ยวพี่กินไอ้เนี่ยที่พี่ถวายพระ ที่ถวายพระนี่พี่บูชาพระไปแล้ว เนี่ย ยางมันสวยเหมือนเพชรเลยวะเนี่ย ยางเหมือนเพชรเลย ถวายพระลงมาเป็นยางเป็นเพชรเลย
อ๋อ
เนี่ย
นะ
ยางเป็นเพชรเลย
เฮ้ยประกายเลยอ่ะ
ที่ถวายพระลงมาเนี่ยได้ยางเป็นเพชรเลยเห็นไหม
เออสวยจริงๆเลย
เออลองถ่ายไปดิแปลกไหม
เออแปลกเนาะ มะม่วงเป็นเพชร
เอองอกเป็นเพชรเลยถวายพระไว้อะ
ดูดิ
ไหว้พระไว้อะ
แต่มะม่วงนี่เป็นเพชรเลย
เออ ไหว้พระไว้นะเนี่ยที่ไป ลาลงมาจี้อ่ะใช่ไหมยางเป็นเพชรเลยอ่ะเกล็ดเพชรเลยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยเป็นเพชรเลยยางมะม่วงอ่ะ หลังจากที่น้าหมีสอยไปแล้ววันนี้ป้าสังวานมาสอยต่อยังมีลูก สุกลูกแก่ มีแค่6 ใบแล้วที่ต้นยังมีอีกนะแต่ยังไม่แก่นะคะต่อไปใครจะมาอีก ใครจะมาสอยอีกก็อาจารย์นั้นไม่มีปัญญาสอย เชิญที่บ้านสาย5นะคะ